ก่อนรับชมคลิป ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ร่างสูงใหญ่ ยืนเหลียวมองขึ้นไปบนบ้าน ดวงตาอันคมกล้านั้นค่อยๆไล่กวาดมองไปอย่างช้าๆ คล้ายสัตว์นักล่าที่กำลังตามหาเหยื่อ ก่อนจะก้าวขึ้นเรือน ขึ้นไปสำรวจที่ด้านบน ทว่าพอเดินผ่านชาวบ้านไปถึงหน้าประตู กลับพบว่ามันถูกคล้องด้วยแม่กุญแจใหญ่
คอยดูเถอะใครที่หลอกกูกูจะขยี้ไม่ให้เหลือซากเลย <laughs>
แต่เมื่อเจ้าของร่างนั้นเดินกลับลงมา เจ้าหมาผู้ซื่อสัตย์ที่แอบซุ่มอยู่ไม่ไกลนัก ก็พุ่งพรวดเข้าใส่ทันที มันหมายตาฆ่าผู้บุกรุก ทว่าร่างนั้นกระโดดหลบได้ทันอย่างหวุดหวิด
เฮ้ยไอหมานรกอยากตายหรือไงวะ
ร่างนั้นง้างขาทำท่าจะเตะ เจ้าหมานั้นจึงถอยห่าง แต่ก็ยังไม่ยอมหยุดเห่า
หน่อยพูดไม่รู้เรื่องนะมึงงั้นอย่าอยู่เลย
ร่างสูงใหญ่คว้าท่อนไม้ ซัดใส่มันเต็มแรงอย่างแม่นยำ เจ้าหมาล้มคว่ำนอนชักกระตุกแต่ยังไม่ตาย ร่างนั้นจึงตรงเข้าคว้าคอมันบีบเต็มแรงด้วยเรี่ยวแรงเหนือมนุษย์ ก่อนจะเหวี่ยงมันไปฟาดกับต้นมะม่วง จนร่างหมาหักงอผิดรูปกองแน่นิ่งอยู่กับพื้น
แค่หมากระจอกกระจอกที่หลังอย่ามาซ่ากับข้า <laughs>
ร่างสูงใหญ่ยืนแสยะยิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นเพื่อมุ่งตรงไปยังบ้านเป้าหมายอีกหลังหนึ่ง หลายเดือนก่อนณหมู่บ้านโนนอาว สองพ่อลูกกำลังพูดจากันด้วยสีหน้าตึงๆ ด้วยมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน นั่นก็คือตาชัยผู้เป็นพ่อ และนายเคนผู้เป็นลูกชาย ชายหนุ่ม รู้ดีว่า พี่สาวตัวเองนั้นชอบพอกับหนุ่มใหญ่คนนี้แต่เขากลับรู้สึก ไม่สบายใจเอาเสียเลย
พ่อจะบ้าหรือเปล่าที่จู่ๆจะไปยกพี่พิกุลให้กับคนที่เพิ่งรู้จักอ่ะ
พี่สาวเองเนี่ย มันอายุสามสิบห้าแล้ว ซ้ำยังเป็นม่ายอีก ถ้าไม่รีบเอาผัวตอนเนี้ย จะให้พี่เองเอาผัวตอนไหน แล้วอีกอย่างนะ คนอื่นเขาก็จ้องตามเป็นมัน ถ้าเขินช้า มีหวังบ้านอื่นคาบลูกเขยคนนี้ไปแดกแน่ พี่สาวเองนะเขาเชื่อฟังพ่อ ไม่หัวแข็งอย่างเองหรอก
เคนรู้สึกเจ็บแผลภายในใจ ตั้งแต่เขาขัดใจไม่ไปแต่งงานกับลูกสาวกำนัน แล้วหันไปแต่งงานกับบัวคลี่ลูกชาวไร่จนๆ เขาก็กลายเป็นคนเลว อักตัญญูไปเสียแล้ว เขาล่ะไม่เข้าใจเลย พ่อจะอยากได้เงินทองมากมายอะไรนักหนา มีเพียงแค่นี้ก็อยู่กันสุขสบายแล้ว
ตกลงนี่พ่อจะให้พี่พิกุลแต่งงานกับนายพยุงพ่อค้าเร่ที่เพิ่งรู้จักกันไม่ถึงเดือนจริงๆใช่ไหม
เคนถามย้ำอีกครั้ง
ก็เออสิวะ ข้าหาเลิกยามแล้ว
สองอาทิตย์ต่อมา งานแต่งของพี่กุล กับนายพยุงก็ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ที่บ้านของตาชัยโดยปราศจากญาติของฝ่ายชาย เพราะนายพยุงอ้างว่าตัวเองนั้นกำพร้าพ่อแม่ไร้ญาติขาดมิตร ตาชัยก็ไม่ติดใจสงสัยเพราะตัวเองได้ค่าสินสอดเป็นเงินก้อนโต แต่สำหรับเคนแล้วไม่ได้รู้สึกดีด้วยเลย เพราะภายใต้ใบหน้ายิ้มแย้มพูดจาอ่อนหวานของพี่เขยคนนี้นั้น เขากลับรู้สึกว่าเหมือนมันมีอะไรซุกซ่อนอยู่
ให้ตายเถอะไม่อยากให้พี่เขยคนนี้เข้ามาอยู่ร่วมชายคากับพ่อกับพี่สาวเลยผ่าสิ
หลังจากงานแต่งของพี่สาวผ่านพ้นไปได้ไม่นานนัก สัตว์เลี้ยงต่างๆในหมู่บ้านโนนอาวก็ทยอยหายไปทีละตัวสองตัว ไม่ว่าจะเป็นหมา แมวตลอดจนเป็ดไก่ ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่า อาจจะเป็นฝีมือของเจ้างูเหลือมแอบเข้ามากินมากกว่าจะเป็นสัตว์อื่น แต่อย่างไรก็ตาม แม้จะมีคนพยายามตามล่าหาตัวมันแต่ก็ยังไม่มีชาวบ้านคนไหน พบสัตว์ชนิดนี้ ในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ขณะเคนกำลังโปรยข้าวให้ไก่กิน ไอ้แหลมเพื่อนสนิท ก็วิ่งกระหืดกระหอบหน้าตื่นมา
ไอ้เคน เกิดเรื่องแล้ว
มีอะไรก็พูดมาสิวะ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้เนี่ย
มึงทำใจให้ดีๆไว้เลยนะ รีบตามกูมา
ไอ้แหลมคว้าแขนเคนออก วิ่งไปตามถนนในหมู่บ้าน จนไปถึงทางแยก จึงพากันเลี้ยวไปตามทางเดินเล็กๆที่มุ่งตรงไปทางหนองน้ำท้ายหมู่บ้าน ที่นั่นมีชาวบ้านมากมายหลายสิบ ยืนมุงดูเหตุการณ์อยู่ก่อนแล้ว รวมทั้งผู้ใหญ่ตู้ พี่สาวและพี่เขย พี่สาวนั้นร้องไห้โฮโฮละล่ำละลักบอกเคนแทบไม่เป็นภาษา
พ่อตายแล้ว พ่อตายแล้ว พ่อตายแล้ว
ริมหนองน้ำตาชัยนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดศีรษะถูกทุบตีจนยุบ จนสมองทะลัก ท้องถูกควักจนเครื่องในหายเกลี้ยง เคนทรุดลงนั่งร้องไห้หันไปทางผู้ใหญ่ตู้
ลุงตู่ใครทำพ่อผม
ปะโถ ข้าก็เพิ่งมาเห็น จะรู้ได้ยังไงวะ
ผู้ใหญ่ตู้ตอบแบบปัดๆตามนิสัย เคนพยายามกวาดตามองหาเบาะแส หากนอกจากฉมวก ตะข้องและไฟฉายที่ตกอยู่ข้างๆศพแล้ว กลับไม่พบวัตถุพยานหรือรอยเท้าผู้สงสัยเลย เว้นแต่รอยเท้าพ่อ ถ้าจะมีใครสักคน เอาไม้ฟาดหัวพ่อจนเละ คนคนนั้นก็จะต้องใช้ท่อนไม้ใหญ่ และยาวหลายเมตรจากบนตลิ่ง ซึ่งดูแล้วยากเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะทำได้ หรืออีกกรณีเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะขว้างหรือปาก้อนหินขนาดใหญ่ใส่ศีรษะพ่อของเขา แต่มันก็น่าฉงนอีกนั่นแหละ ที่ไม่พบวัตถุใดๆในที่เกิดเหตุเลย เว้นแต่อุปกรณ์ในการหาปลาที่กล่าวถึงในข้างต้น แล้วยิ่งกว่านั้นส่วนท้องของพ่อก็ถูกฉีกเวอะคล้ายถูกกรงเล็บของสัตว์ป่าทว่าทั่วบริเวณนั้นก็ไม่พบรอยเท้าสัตว์ใดๆเลยแม้แต่รอยเดียว เคนเงยหน้าหันไปทางพี่เขย
พี่พยุงตอนที่พ่อออกจากบ้านพี่เห็นอะไรที่ผิดสังเกตหรือเปล่า
หนุ่มใหญ่ส่ายหน้า
พี่กับพี่เองก็ไม่เห็นอะไรเลยไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าเมื่อคืนแกออกไปหาปลามารู้อีกทีก็ตอนเช้าตอนมีคนวิ่งมาบอกว่าพบศพพ่อที่หนองน้ำน่ะ
เคนขบฟันกรอดด้วยความอาฆาตแค้น ก่อนเพ่งลึกเข้าไปในแววตาของพี่เขยเพื่อหาความผิดปกติ แต่พี่เขยก็สบตากับเขาอย่างไม่สะทกสะท้านเช่นกัน งานศพในคืนแรก แม้เวลากลางวันจะมีชาวบ้านมาร่วมงานกันแน่นศาลา ทว่าตกกลางคืนกลับเงียบเหงา มีคนมาร่วมฟังพระสวดอภิธรรมกันบางตา ด้วยต่างก็กลัวภัยร้ายลึกลับที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเองอย่างตาชัย นั่นจึงทำให้เวลาค่ำมืด มักไม่มีใครกล้าออกไปไหนกัน หลังพระสวดเสร็จ บนศาลา จึงเหลือแต่ญาติคนตายเพียงไม่กี่คน กับนักพนันอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ล้อมวงแทงไฮโล อยู่ที่มุมศาลา
เอาเร็วๆแทงเสียแทงเสีย
ทิดแย้มเขย่าไฮโลเสร็จก็เร่งให้ชาวบ้านแทงกัน
สโลแกนบ้าๆเนี่ย เอ็งเปลี่ยนได้ไหมวะ พวกข้าน่ะเสียจนจะหมดตัวกันอยู่แล้ว เปลี่ยนเป็นแทงรวยแทงรวยบ้างไม่ได้หรือไง
นั่นน่ะสิ ถ้าหมดเนี่ย ข้ากลับไปนอนเล่นกับเมียดีกว่า
ด้านเคนและญาติญาตินอนเฝ้าศพพ่ออยู่เป็นกลุ่ม พี่สาวและพี่เขยนอนอยู่มุมหนึ่งของศาลา ส่วนเคนเลือกนอนบริเวณกลางศาลาไม่ไกลจากศพพ่อ เขาหลับหลับตื่นตื่นเพราะมันแปลกที่จนกระทั่งดึก เขาก็แอบเห็นพี่เขยเดินหายไปจากศาลาทว่าแกก็หายไปนานอย่างน่าสงสัย จนราวเที่ยงคืนถึงได้กลับมาตอนนั้นทุกคนหลับกันหมดเว้นแต่เขาที่ยังแกล้งหลับ งานศพคืนที่สองพอตกดึก พี่เขยก็ลุกขึ้นหันซ้ายแลขวา ก่อนจะเดินลงไปจากศาลาเช่นคืนแรก เคนรีบลุกขึ้น
แกไปไหนของแกน่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลย
เคนสะกดรอยตามไปห่างๆ เพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ตัว บางครั้ง เงาร่างตะคุ่มตะคุ่ม ของพี่เขยก็คลาดไปจากสายตา แต่บางครั้ง ก็ปรากฏอยู่ให้เห็นอยู่ลิบๆทางเบื้องหน้า หากทิศทางที่มุ่งไปนั้นยังคงเดิม สักพักใหญ่ เคนก็เข้าใกล้เขตบ้านของพ่อที่เพิ่งเสียไป เขาจึงพาตัวเองไปหลบอยู่ ที่เงามืดใต้ต้นมะม่วงข้างบ้านเพื่อสังเกตการ เขามองไม่เห็นตัวพี่เขยแล้ว และบนบ้านก็ปิดไฟเงียบเชียบเหมือนไม่มีคน บรรยากาศรอบกายเงียบงันแบบแปลกๆ
แกหายไปไหนแล้วนะ หรือแกจะไม่ได้มาทางนี้
เคนนั่งซุ่มอยู่จนเมื่อยแต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม จนสุดท้าย เคนจึงตัดสินใจออกจากที่ซ่อน ย่องขึ้นไปบนบ้าน เพื่อดูให้แน่ใจ เสียงบันไดลั่นดังชวนหลอนจนเคนรู้สึกเกรง แต่เมื่อขึ้นไปเห็นแม่กุญแจที่คล้องกับสายยู เลยทำให้แน่ใจว่าพี่เขยไม่ได้กลับมาที่บ้านอย่างที่เข้าใจ
ถ้าอย่างนั้นแกไปไหนกัน
ทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงกระพือปีกดังพรึบๆดังอยู่เหนือหัวเงาดำขนาดใหญ่ลอยวูบ พาดผ่านตัวบ้านไปเคนชะโงกหัวมองตามก็เห็นว่าบนท้องฟ้ามีเงาร่างประหลาดอย่างนกขนาดใหญ่เกือบเท่าคนบินลอยหายไปทางป่าท้ายหมู่บ้าน
ตัวอะไรวันนั้น
ขนหัวเคนลุกเกลียวเขารีบลงเรือนตรงกับวัดทันที ในเวลาเดียวกันห่างออกไปไกลจากหมู่บ้านโนนอาว ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ตำหนักของอาจารย์ขาน นายมิ่งลูกศิษย์ร่างโยงกำลังนั่งบีบนวดให้ผู้เป็นอาจารย์ ที่เพิ่งเดินทางกลับมาถึงสำนัก และระหว่างนั้นเขาก็ได้เล่าเรื่องราวที่ตัวเองไปร่วมมือกับผู้ใหญ่ม้วนปราบผีปอบนางยี่สกที่หมู่บ้านนาพวงให้ฟังจึงถูกอาจารย์ขานบ่นเสียยกใหญ่โทษฐานที่ทำอะไรโดยพละการ
โธ่อาจารย์เขาเดือดร้อนมาฉันก็ต้องช่วยสิ อีกอย่าง คนที่มาขอร้องก็เป็นถึงพระ จะให้ฉันปฏิเสธได้ยังไง
เออเออช่างเถอะ มันผ่านมาแล้ว
อาจารย์ขานถอนหายใจยาว
แต่อย่าให้มีอีกก็แล้วกัน เพราะคราวหน้าน่ะเองอาจจะไม่โชคดีเหมือนคราวนี้
ครับอาจารย์
มิ่งรับปากไปก่อนหากแต่ลึกๆยังอยากหาโอกาส ไปพิสูจน์ฝีมือให้อาจารย์เห็นอีกสักครั้งเขาอยากพิสูจน์ว่าถึงอาจารย์ไม่ได้สอนแต่เขาก็สามารถเล่าเรียนจากตำราได้ดีเช่นกัน
ที่ผ่านมาเองเสียยาพิเศษไปอย่างหนึ่งแล้วใช่ไหม
อาจารย์ขานสบตากับลูกศิษย์
ครับอาจารย์ วิชาควบคุมลม ส่วนเรื่องหูทิพย์ ก็ได้ยินระยะที่สั้นลงกว่าเดิมครับ จากรัศมีหนึ่งกิโลเมตรเหลือเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้น
ไม่เป็นไร เสียแล้วก็เริ่มใหม่ได้
อาจารย์ขานยกมือขึ้น ห้ามให้หยุดนวด
เอาล่ะ เอ็งไปพักผ่อนได้แล้ว ไม่แน่ว่าเร็วๆนี้ เราอาจจะได้เดินทางกัน
จริงนะอาจารย์
มิ่งหูผึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น จากลางสังหรณ์ที่สัมผัสได้ตั้งแต่เมื่อคืนอาจารย์ขานจึงนั่งเข้าฌานสมาธิ เพื่อตรวจสอบว่าพลังงานลึกลับนั้นว่าคืออะไรกันแน่แต่นั่งได้ไม่ทันไร ก็มีเสียงคนร้องโหวกเวกดังมาจากหน้าสำนัก เป็นชาวบ้าน สี่ถึงห้า คน ที่กำลังช่วยกันหามชายคนหนึ่ง ที่อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งมา
อาจารย์ช่วยหน่อยครับ ผีเข้าไอ้ปิว
หลังจากเสร็จพิธีกรรมในช่วงเช้าเคนพาไอ้แหลมหลบไปปรึกษากันที่ด้านหลังโบสถ์
ถ้าเป็นอย่างที่มึงเล่ามา มันก็น่าคิดอยู่นะ ถึงว่า พักหลังนะพ่อมึงชอบเอาเรื่องลูกเขยใหม่มาบ่นให้พ่อกูฟัง เหมือนมีปัญหาบางอย่างไม่ลงรอยกัน
คำพูดของเพื่อนทำให้เคนรู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อยเพราะก่อนหน้านี้เขาก็เห็นว่า พ่อถูกอกถูกใจลูกเขยคนนี้นัก
มึงอะ ไม่ต้องทำหน้างงหรอก กูว่านะเรื่องเนี้ยมึงควรจะไปหาความกระจ่างเอากับพี่สาวนะ เดี๋ยวจะหาว่ากูใส่ความ
ไอ้แหลมหยุดเว้นระยะ ก่อนเอ่ยต่อ
ส่วนไอ้ที่มึงเห็นน่ะ กูก็ คิดว่าน่าจะเป็นผีกระหัง แล้วมันก็ น่าจะเกี่ยวกับการตายของพ่อมึง รวมทั้งสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่หายไปด้วย
ถ้างั้นเราจะทำยังไงดีวะ หมู่บ้านของเราก็ยังไม่มีคนดีมีวิชาเสียด้วย
เอางี้ กูเคยได้ยินว่าที่หมู่บ้านทับทัน เขามีอาจารย์ดังอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าอาจารย์ขาน มึงลองไปหาแกดูไหม
เคนได้ยินข้อมูลดังนี้ก็เกิดความสนใจในทันทีและวางแผนไว้ว่าหลังงานศพเสร็จสิ้นก็จะรีบไปที่หมู่บ้านนั้น
ไอ้แหลม แล้วเราควรจะไปบอกเรื่องนี้กับลุงตู่ไหมวะ
เรื่องนั้นน่ะมึงพับไปก่อนเถอะ ที่ผ่านมาน่ะ มีแกก็เหมือนไม่มีอ่ะ ขนาดชาวบ้านเดือดร้อน เรื่องสัตว์เลี้ยงที่หายไป ก็ไม่เห็นจะคอยช่วยเหลืออะไรลูกบ้านแหละ
พูดถึงตรงนี้เหมือนไอ้แหลมจะอารมณ์ขึ้น
กูว่านะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไก่ตื่น
ทว่าระหว่างพูดคุยกันอยู่นั่นเอง จู่ๆพี่พยุงเดินโผล่พ้นมุมโบสถ์ออกมา
อ้าวมาหลบคุยอะไรกันอยู่นี่ล่ะหือ
เคนสะดุ้งตกใจ นึกหาคำตอบไม่ทัน ไอ้แหลมจึงชิงตอบแก้ตัวว่า ฉันมาปรึกษาปัญหาหัวใจกับไอ้เคนมันน่ะ
อ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอ
พี่พยุงสะแยะยิ้มส่งให้ก่อนจะผละเดินเลี่ยงไปทางอื่น พอร่างสูงใหญ่เดินลับตาไป สองหนุ่มจึงเอ่ยขึ้นจนแทบจะพร้อมกัน
แกจะได้ยินเรื่องที่เราคุยกันไหมวะ
แล้วในสายวันนั้นเคนก็ได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่าควายของทิดศิลป์ถูกทุบหัวกินไปอีกตัว สร้างความหวาดหวั่นพรั่นพรึงให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก จนหลายคนต้องรวมตัวกัน ไปที่บ้านผู้ใหญ่ตู้เพื่อหาทางจัดการในเรื่องนี้ หลังจากงานศพพ่อผ่านพ้นไป เคนก็รีบไปขอยืมมอเตอร์ไซค์เพื่อนแหลม
ไอ้แหลมถ้ากูกลับมาไม่ทันมืดกูฝากไปดูแลเมียและพี่สาวกูด้วยนะ
เพื่อนสนิทพยักหน้ารับสีหน้าดูเป็นกังวล
ว่าแต่ ตอนเนี้ยพี่พิกุลอยู่ที่บ้านมึงใช่ไหม
ตอนนี้ยังแต่บ่ายๆแกไปอยู่เป็นเพื่อนบัวคลี่มัน
งั้นเดินทางปลอดภัยเพื่อน
ไอ้แหลมส่งกุญแจรถให้
ถึงมันจะแก่หน่อย แต่ก็ไม่เคยเกเร
เคนเดินเข้าไปที่ใต้ถุนบ้านเพื่อจะจูงรถออกมาแต่จิ้งจกตัวหนึ่งก็ร้องทักจนสะดุ้ง ลางไม่ดีเอาเสียเลย ก่อนเดินทางไปเคนจึงถอดตะกรุดที่คอส่งให้เพื่อน
กูฝากตะกรุดนี่ให้บัวคลี่หน่อย
เพื่อนรับของนั้นไว้ด้วยสีหน้าที่ไม่สบายใจ
มึงมีของดีติดตัวไหมเนี่ย
เคนจึงเอามือตบ ไปที่หน้าอกเสื้อด้านซ้ายโกหกเพื่อนว่ามี นายพยุงนั่งเล่นอยู่ที่แคร่ไม้หน้าบ้าน พลางคิดถึงเรื่องที่ทางที่ตัวเองจะตะล่อมให้เมียทยอยแบ่งขายออกไป พลันภาพเหตุการณ์ที่น้องเขยแอบคุยอะไรบางอย่าง กับเพื่อนที่วัดในวันนั้น ก็แวบแทรกเข้ามา
ไหนๆตอนนี้พี่กุลก็อยู่ที่นั่นงั้นไปดูเชิงไอ้น้องเขยคนนี้หน่อยแล้วกัน
นายพยุงลุกขึ้นยืนทอดสายตาไปยังอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน
ถ้ามึงรู้เรื่องมากเมื่อไหร่มึงก็จะตายเหมือนพ่อของมึงนั่นแหละ
แต่เมื่อนายพยุงไปถึงบ้านของน้องเขย กลับพบว่าบ้านปิดเงียบเชียบคล้องแม่กุญแจนั่นจึงทำให้หนุ่มใหญ่ นึกฉุนเฉียวขึ้นมาในทันที
คิดจะรวมหัวกันหลอกหรือยังไง ฮะสงสัยคงไม่อยากตายดีละสิ
นายพยุงเดินกลับลงมาอย่างหัวเสีย แม้เขาจะมีใจรักพิกุลมามากกว่าเมียคนไหนๆ ที่ผ่านมา แต่ถ้าเขารู้ว่าเธอนั้นโกหก และไม่ซื่อตรงต่อเขาขึ้นเมื่อไร เธอก็เตรียมตัวกลับบ้านเก่าได้เลย
คอยดูเถอะกูจะฆ่าไม่ให้เหลือเลย
แต่ทันทีที่ลงจากบ้าน ไอหมาเฝ้าบ้านก็พุ่งเข้าใส่ เขาเลยส่งมันกลับดาวหมาในทันที
แค่หมากระจอกกระจอกที่หลังอย่ามาซ่ากับข้า
ร่างสูงใหญ่แสยะยิ้มก่อนจะเดินไปยังบ้านอีกหลัง หลังจากเจออุปสรรคมากมายมาตลอดวัน ทั้งอย่างรั่ว และน้ำมันหมด เคนก็เลยต้องเข็นรถเสียไกลกว่าจะถึงบ้านทับทัน อาจารย์ขานที่ได้รับฟังปัญหาจากเคนก็บอกว่าตัวเองก็ร้อนใจอยู่ไม่น้อย เพราะฌานสัมผัสรับรู้ถึงไสยเวทมนต์ดำจากทางหมู่บ้านโนนอาวมาได้สักพักแล้ว
แล้วไอ้ผู้ตัวนี้ ดูท่าจะไม่ธรรมดาซะด้วยสิ
งั้นอาจารย์รีบกลับไปกับผมตอนนี้เลยได้ไหมครับผมละเป็นห่วงเมียกับพี่สาวเหลือเกิน
เคนยกมือไหว้ชายสูงวัยที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์
เออ
อาจารย์ขานปลายตามองไปยังร่างที่ยังนอนแน่นิ่งของชายคนหนึ่ง
ข้าติดไอ้ปิวอยู่นะสิ เพราะข้าเกรงว่า สองสามวันมานี้ ศัตรูของมันจะปล่อยของมาใส่มันซ้ำอีก
เคนหน้าเสีย อาจารย์ขานเอามือลูบครางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนหันไปทางศิษย์เอก
ไอ้มิ่งเอ้ย เห็นทีน่ะเองจะต้องอยู่ที่สำนักคอยดูแลไอ้ปิวแทนข้าแล้วล่ะ
มิ่งที่อยากไปด้วยมีสีหน้าผิดหวัง
อาจารย์ ให้แต่จาบมาดูแทนชั่วคราวไม่ได้เหรอ ฉันอยากไปด้วยจริงๆนะ เผื่อจะได้คอยช่วยอาจารย์ได้บ้าง
เรื่องนั้นข้าเข้าใจ แต่ปกติตาจาบเนี่ย แกก็งานยุ่งจะตาย ไหนจะงานราษฎร์งานหลวง มีงานต้องช่วยหลวงตาอีกตั้งหลายอย่าง ข้าไม่อยากรบกวนแกหรอก
ช่วงนี้ไม่น่ายุ่งหรอกมั้ง ให้ฉันไปถามแกก่อนไหมล่ะอาจารย์
มิ่งเหมือนไม่ยอมแพ้ ทว่าพลันนั้นก็มีเสียงเล็กๆดังออกมาจากมุมหนึ่ง
ตอนนี้พ่อจ๋าไม่อยู่ พ่อจ๋าไปช่วยงานที่หมู่บ้านนาพวง อีกสองสามวันถึงจะกลับอ่ะ
เป็นเจ้ากุมารเงินของตาจับนั่นเอง ที่พักหลังมักจะติดใจน้ำแดงจากนายมิ่งที่ถวายให้บ่อยๆ จึงแวบมาเที่ยวเล่นที่สำนักนี้อยู่เรื่อยๆ
ปะโถ รู้มากนะนะเองอ่ะ เดี๋ยวเธอโอ้ เดี๋ยวข้ามให้กินน้ำแดงเลย
นายมิ่งจึงหันควับ ไปทำตาเขียวใส่ เจ้ากุมารเงินเลยยิ้มแห่ๆ ก่อนจะหายตัววับไปอีกครั้งหนึ่ง
งั้นตกลงตามนี้ เดี๋ยวข้าจะต้องรีบไปแล้ว
อาจารย์ขานรีบตัดบท แล้วลุกขึ้นขวายาม เดินลงจากสำนัก
ไป ไอ้เคน พาข้าซิ่งไปเลย สักสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โถอาจารย์ รถผมมันก็แค่มอไซค์ อาร์ ซี เก่าๆ ไม่ใช่รถซุปเปอร์คาร์เสียหน่อย วิ่งได้เกิน สี่สิบ ก็บุญแล้ว
ใช้เวลาเดินทางนานพอสมควร แต่ในที่สุด เคนก็พาอาจารย์ขานซิ่งกลับถึงบ้านของเขา ทว่าพอขึ้นไปบนบ้าน เขาต้องแปลกใจที่พบว่าประตูบ้านของตัวเองถูกคล้องด้วยแม่กุญแจใหญ่
บ้านล็อก ไม่รู้เมียและพี่สาวผมพากันไปไหน
เคนร้องบอกกับอาจารย์ขานที่มาด้วย ที่ตอนนี้แกกำลังย่อบตัวลง ส่องไฟฉายอยู่ที่บริเวณโคนต้นมะม่วง
มีอะไรหรืออาจารย์
แต่แทนที่แกจะตอบ กลับควักมือเรียกให้เขาเข้าไปหา
นี่หมาเองหรือเปล่า
เขาตกใจรีบวิ่งถลันเข้าไปดู ก็พบเข้ากับสภาพร่างอันบิดเบี้ยว ไร้ลมหายใจของหมาที่เลี้ยงไว้ เลือดออกปาก ออกจมูก หัวของมันด้านหนึ่ง ยุบแตกจนสมองเละ
โถ่ไอ้แดง ใครทำเองวะเนี่ย
เขาทรุดลงเอามือลูบตัวมันอย่างอาลัย
ฝีมือไอ้ผีกระหังนั่นแหละ ดูที่หัวนั่นสิ ถูกตีจนเละเทะ ส่วนที่มันไม่กินเครื่องในนั้นด้วย ก็คงเพราะว่ามันรีบจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแน่ๆ
อาจารย์ขานเอ่ยขึ้นอย่างขรึมๆพลางเอามือสัมผัส ตัวหมาไปมาก่อนจะยกมือนั้นมาจ่อจมูกเหมือนต้องการจำแนกกลิ่น
กลิ่นมันตัวหมานี่มันคุ้นๆจังวะ จะว่าหอมก็หอม จะว่าฉุนก็ฉุน
เคนก้มหน้าจะเข้าไปพิสูจน์กลิ่นนี้บ้าง พลันเสียงปืนก็ดังขึ้นติดต่อกันหลายนัด และเสียงนั้นเหมือนจะดังมาจาก บ้านพ่อตาและแม่ยาย
สงสัยจะเกิดเรื่องแล้วอาจารย์ ไปเร็ว
หลังจากรับชมคลิปจบ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะครับ